ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในเดือนเมษายน 2567 นะคะชาวพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนนะคะหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะชาวพฤษภตัวตนของคุณเป็นยังไง เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่ตรงกับคุณทั้งหมดหรืออาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะถ้า อยากดูดวงส่วนตัวนะเดี๋ยวจะมีตัววิ่งไว้ให้ด้านบนนะคะ ชาวพฤษภนะในตัวตนของคุณในเดือน เมษายนสงกรานต์นี้นะคะสงกรานต์หน้าร้อนอากาศร้อนอย่าใจร้อนอย่าตึงเครียด อย่าหน้าตูมนะจ๊ะเพราะว่าตัวตนของชาวพฤษภเนี่ยหน้าตูมเลยเนี่ยค่ะได้ไพ่ King of Wands ไพ่ใบนี้ถ้าคุณมีอาชีพเป็น ทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตรงตัวเลยนะคะแต่ถ้าไม่ใช่มันหมายถึงชีวิตคุณค่อนข้างมองโลกในแง่ร้ายค่ะมีความเครียดสะสม มีพลังงานลบอะไรบางอย่างหรือหลายอย่างอยู่ในความคิดนะคะอันนี้นะให้สลัดความคิดนะและเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองเนาะเรื่องเครียดใครก็มีได้ทุกคนเนาะเราอย่าคิดว่าปัญหาของเราใหญ่กว่าชาวบ้านปัญหา ของเรานะมันอาจจะเป็นแค่ฝุ่นผงเนาะเมื่อเทียบกับคนอื่นนะคะชาวพฤษภนะในตัวตนของคุณนะอย่าคิดลบนะคะช่วงนี้แล้วก็อย่าตึงเครียดจนเกินไปอย่ามองโลกในแง่ร้ายเกินไปนะ ไพ่ใบที่สองค่ะไพ่ The Lover ค่ะนะคะ ชาวพฤษภนะคะถ้ามีคนคุยไพ่ใบนี้เป็นชาวต่างชาติ นะคะหรือคนไกลนะคะเนี่ยถ้ามีคนคุยดูให้ดีนะคะ ว่าคนที่คุณคุยอ่ะมีคู่หรือเปล่าเนาะ ชาวพฤษภบางท่านก็ไม่มีแฟนนะไม่มีแฟนเพราะอะไรเพราะว่าผัวไม่ให้มีเมียไม่ให้มีนะ <laughs> นะชาวพฤษภนะบางทีก็แบบว่า อาจจะมีคนคุยนะแต่ดูด้วยว่าคนคุยของคุณมีคู่หรือเปล่าเพราะว่าระวังอย่าผิดศีลข้อ3นะคะ นะแล้วระวังจะตกเป็นมือที่3เขาได้นะความรักของคุณไม่ค่อยจะโปร่งใสนิดนึงอาจจะมีอะไรแอบอยู่หลังภูเขาก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ไพ่ใบที่3นะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณและคนในครอบครัว9เหรียญค่ะ นะคะเงินอยู่รอบๆตัวคุณนะคะและรอบๆบ้านคุณนะคะ เงินอาจจะฝังไหอยู่ก็ได้โดยที่ฝังแล้วคุณอาจจะลืมก็ได้ หรือบรรพบุรุษฝังไหไว้ให้ก็ได้นะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่านะเงินอยู่รอบๆตัวนะหมายถึงถ้าในเรื่องของโชคลาภก็โชคลาภที่เกี่ยวกับอายุตัวคุณอายุคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือ อาจจะมีโชคลาภจากคนรักนะหรือคนในครอบครัวก็ได้นะคะ นะหรืออีกอย่างหนึ่งนะใครที่ทำอาชีพที่แบบว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะ เงินอยู่รอบๆตัวคุณหมายถึงให้คุณดึงศักยภาพของตัวเองออกมาเนาะนะใครที่มีความสามารถใด ทำคอนเทนต์ออนไลน์ได้ไหมนะคะหรือมีความสามารถอะไรเนี่ยผลิตผลงานออกมาขายนะคะผลิตชิ้นงานออกมาขายบางคนเป็นอาจจะเป็นนักพูดนักเขียนนะคะบางคนอาจจะเป็นนักวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยนะเอาความสามารถของคุณมาเป็นอาชีพเสริมนะเป็นอาชีพพิเศษได้นะบางคนอาจจะมี ความสามารถในการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ทำอาหารขายเพื่อเป็นอาชีพเสริมบางท่านอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบที่สี่นะคะตำแหน่งคนรักคู่ครองได้ไพ่สามเหรียญค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ต่างชาตินะอย่างที่บอกเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนคุยเป็นชาวต่างชาติหรือบางท่านมีคู่เป็นชาวต่างชาติอยู่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะคู่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะอาจจะแยกกันอยู่แยกกันทำงานนะคะ แล้วก็คุยกันเฉพาะในออนไลน์นะคุยกันเฉพาะในสื่อโซเชียลนะคะ อดีตที่ผ่านมาชาวพฤษภรอเงิน ไพ่เจ็ดเหรียญนะรอเงินรออะไรรอเงินโชคลาภรอเงินจากสิ่งที่ตัวเองสร้างไว้นะบางคนอาจจะเป็นอาชีพการเกษตรรอเงินจากผลผลิตนะอันนั้นเมื่อไหร่จะโตสักทีกล้วยเมื่อไหร่จะโตสักที ผักที่ฉันปลูกไว้เมื่อไหร่จะโตสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะเมื่อไหร่จะขายได้เป็นเงินเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ในตำแหน่งอนาคตนะคะ สองดาบค่ะนะคะสองจิตสองใจอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะมีความลังเลเอ๊ะจะเลือกใครดีนี่เห็นไหม ความรักเห็นไหม ทั้งคู่ของคุณทั้งคนคุยเนาะจะเลือกใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีความลังเลแบบนี้เข้ามานะคะ ตำแหน่ง ความคิดภายในใจชาวพฤษภอยากหมดหนี้หมดสิน อยากหลุดพ้นเวรกรรมไพ่ใบนี้เป็นไพ่เวรกรรมนะ เมื่อไหร่ฉันจะหมดเวรหมดกรรมสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะชาวพฤษภบางท่านจะชอบพูดแบบนี้คิดแบบนี้นะคะเมื่อไหร่จะหมดหนี้หมดสินสักทีอะไรอย่างนี้นะถ้าหมดหนี้หมดสินก็คือหมดเวรหมดกรรมนั่นแหละเพราะกรรมก็คือการกระทำของเราในอดีต เราไปกู้เขาไว้ก็คือเราไปเป็นคนกู้เราไปกระทำไว้นะหมด หมดหนี้หมดสินก็คือหมดเวรหมดกรรมแต่กรรมจริงๆอ่ะมันไม่หมดแล้วนะหมดกรรมก็คือหมดลมนั่นแหละนะคะกรรมมากกรรมน้อยนะต้องมีกันทุกคน นะคะ มีความอยากหมดหนี้หมดสิน ตำแหน่งบ้านมีโชคจากเด็กหรือ ใครที่มีบุตรหลานที่อยู่วัยทำงานเนี่ย นะบุตรหลานอาจจะเอาเงินมาเปย์นะเงินเดือนออกเอาเงินมาเปย์ก็ได้นะหรือมีเด็กเล็กก็จะได้โชคจากเด็กค่ะนะตำแหน่งบ้านดีมากเลย นะสิ่งที่มุ่งหวังของคุณเนี่ยอยาก เป็นคุณนายอยากนั่งเป็นคุณนายอยากนั่งเป็นสวยๆนะหรือนี่ค่ะใครที่มี การตั้งครรภ์อยู่ตอนนี้เนาะเนี่ยค่ะ ไพ่อ้างอิงถึงการตั้งครรภ์นะอาจจะได้ลูกชายก็เป็นได้นะคะ มีน้ำมีนวลผุดผ่องโอ้เป็นไปได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยทุกคน นะฮะ ใบที่10ค่ะได้ไพ่ Queen of Wands นะคะ ดวงชะตาคุณจะไปเกี่ยวพันกับผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้ชอบเป็นผู้หญิงสายมูแต่งตัวสวยดูดี นะถูกแบบแต่งตัว ใช้สีสันตามสีมงคลเลยอ่ะคือเขาเป็นคนสายมูเห็นไหม นะมูเตรูเนาะ อาจจะไปเกี่ยวพันกับผู้หญิงคนหนึ่งนะถ้าเดือดร้อนเรื่องการเงินหรือว่าอยากได้คำปรึกษานะลองปรึกษาผู้หญิงคนนี้ดูนะคะชาวพฤษภนะ ตำแหน่งขยายคู่ครองคนรักค่ะ ขยายไพ่ใบนี้ค่ะ นะได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะใครที่ ยังไม่มีคู่ยังโสดและคุยกับชาวต่างชาติอะมีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะคะหรือมีเกณฑ์ที่แบบ คนคนนั้นเขาจะมาหาคุณนะจะมาที่เมืองไทยนะแล้วก็ จะมาสู่ขอแต่งงานกันลงเอยกันเลยนะคะมีเกณฑ์แบบนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณมีใครอยู่แล้วก็กรุณาเคลียร์นะคะจะเคลียร์เข้าหรือเคลียร์ออก หรือว่าจะเคลียร์กับต่างชาติหรือว่าจะเคลียร์กับคนเก่าอะไรก็เรื่องของคุณเนาะ แต่อย่าให้มีปัญหาเนาะประมาณนั้นนะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะไพ่ขยายการงานการเงินนะคะ เนี่ยสิ่งที่คุณรอเนี่ยมันจะแตกยอดออกผลเนาะ สิ่งที่คุณสร้างไว้ในอดีตใครที่ปลูกผัก เนอะหรือทำการเกษตรไว้นะคะหรือใครที่ลงทุนลงแรงลงหุ้น ลงอะไรไว้นะจะผลิดอกออกผลนะแตกยอดแตกแขนง ใครที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์ก็จะมีคนมา subscribe มากขึ้นนะคะใครที่ อะไรอะทำสื่อโซเชียลไว้นะก็อาจจะได้เงินจากการทำสื่อโซเชียลตรงนั้นนะ เนี่ยเห็นไหมแปดไม้เท้าเนี่ยรู้สึกว่าเป็นไพ่การงานการเงินที่แบบว่ารุ่งเรืองนะรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะ ชาวพฤษภนะใน รอบเดือนนี้ ดวงของคุณนะคะ ดวงของคุณไม่ได้แย่นะชาวพฤษภชอบ ดวงของคุณไม่ได้แย่นะแต่ความคิดของคุณเนี่ยเป็นลบลบจริงๆนะ ชาวพฤษภต้องคิดใหม่ทำใหม่นะคิดบวกนะคะ คิดบวกบวกนะจ๊ะ ชาวพฤษภต้องคิดบวกนิดนึงนะคะไพ่ในตำแหน่ง อนาคตของชาวพฤษภนะค่อนข้างดีนะจะมีเกณฑ์มีเงินมีทองมีความสำเร็จเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะได้โชคด้วยนะโชคลาภก็มาจากเด็กนะมีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินนะคิด เรื่องการปลดหนี้ปลดสินใช่ไหมมีเกณฑ์ที่จะ สำเร็จนะถ้าเมื่อสองใบนี้คู่กันนะคะเนี่ยค่ะ ไพ่เศรษฐีรออยู่นะคะชาวพฤษภนะสิ่งที่คุณสร้างไว้ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะแต่อย่าไปซีเรียสมากนะทำทุกอย่างให้มีความสุขนะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ มันจะสำเร็จนะแล้วรุ่งเรืองมากนะชาวพฤษภนะมีเกณฑ์มีเฮมีความมั่นคงเข้ามาในชีวิตนะคะมีเงินมีทองด้วยนะคะมีคู่ด้วยนะสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นความคิดของคุณนะต้องเปลี่ยนใหม่นะอย่าคิดลบมากนะคะ ชาวพฤษภนะคะ สีเสริมดวงนะใช้สีออกม่วงม่วงแดงแดงนิดนึงนะคะ สุขภาพ ระวังปัญหาสายตานะระวังปัญหาสายตากับความเครียดนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ1 6 3 2 1 3หรือ1 2 3ไปเลยนะคะ7 9 7 6 6 7 7 8 2 0 5 3 1ค่ะ โอเคขอบคุณชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ ก่อนจากกันนะคะใครที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์นิดนึงนะใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งด้วยจ้านะ แล้วก็กดแชร์ด้วยค่ะนะคะใครที่มีโชคลาภจากคลิปพี่นานานะอยากจะกลับมาให้ Super Thanks นะหรือกดปุ่มขอบคุณนั่นแหละนะคะ ก็ยินดีนะคะ ตามแต่ใจศรัทธานะเริ่มต้นที่20 บาทนะ ขอบคุณชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะ และ นะขอให้ชาวพฤษภโชคดีนะในเดือนเมษายนทั้งเดือนเลยนะสงกรานต์ใครที่เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะและก็มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยโชคดีกันทุกคนค้าขายร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ